เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออมละ ผมนี่รถนี่หรอ จะดับเห็นละดับละ มันเป็นคึดเป็นจ้าอย่างประล่ำประใจเนาะโบมนี่ หานี่กายเงามาดินมาต้วงกำนี่
ลองสตาร์ทแหมกำพอนุเจ้า
แล้วจาดละดึงจือคือละมันสตาร์ทบัติดแล้วครับรถมันสมักน้ำครับน้ำมันเข้าไปในเครื่องแล้วครับ
และแหมไก่กว่านี้เจ้ากว่าจะถึงนี่เจ้า
มาใกล้มาไกลครับกระหมอกเมืองนานไปเมืองแปร่นี่ผมว่าเรารับสักตื่นก่อนดีกว่าครับก้อยเสาะหาศูนย์บีควิกเอาครับ
ฮีป้อฮีแม่หิงก็จะมีศูนย์บีควิกกลางป่ากลางดงจ้ะนี่
อันเดี๋ยวผมขออนุญาตอุ้มคุณคำปิวไปตะฟังกันแล้วกันครับเดี๋ยวกระโปรงจะเปี้ยครับกำควางให้ดีจ้ะประตูโบมนี่เป็นตุกเป็นยากแต่เนาะมาผมจะอุ้มครับ อยู่ดึงๆนะครับบไดดิ้นนะครับเดี๋ยวผมกลัวมันหลุดมือครับเสื้อคุณคำปิวนี่ซาบคิวเจ้น้ำปูกับแนวนี้เนาะครับ
เมื่อเจ้ากินแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูกับนี่มันย่อยเหี้ยติดเสียเจ้ามันก็เลยสาบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมื่นมื่นมื่นพะเลิศสมาร์ทครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายพังหมดเจ้าบดีซัวมือเลยเจ้า
โอ้
ว้ายตายแล้วค่ะปล่อยแม่
นั่นเถอะเนาะ
มาเต่าควบใส่หาแหม
อ่ะก่อยๆลูกครับมันเป็นอย่างเอ้ยมวก
โอ้ยตายตายเวิร์กจากไงนะฮะ
ไหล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 
วันนี้ก็มาซัวมือแหมบ่ฮะ หานี่เนาะแคบไปไหนเจ้าแคบเหียเจ้าแคบเหียไปไหนเจ้าช่วยงมหาแคบกินเจ้า
ผมงมป้าแล้วครับอุ้ยผมจกใส่อยู่ครับอุ่นจุนลุ่นด้วยครับ
ว้าย ว้าย ไม่ใช่
<laughs> สมาร์ทครับ แล้วก็มากลางป่ากลางดงจะใช้แคปส้นสูงมาหาป้อมอย่างเนาะคนเขานี่ก็ได้โอ้
คิงเจ้ามายังให้ได้ยินไหนมาดีปากนักให้เจ้เฮ้ย
โอ้โอ้หันก็ว่าแล้วว่าแล้วระวังระวัง
โอ้มาเลิศนี่ละ
ระวังครับระวังก้อยๆย่างเดี๋ยวจะพะเลิดเนี่ยระวังระวัง
โอ้ยมันต้องมายกเดี๋ยวจะยกคนเดียวเอา
มาเดี๋ยวผมยกตัว มาเฮ้ส่งมาเป็นแม่ย่าแม่ยิงมันนักมานี่โอ้ก็ให้ฟังไม่ได้เหลือกำให้เจน
เอาไว้ฮะนะบดีมายกเดี๋ยวจะยกคนเดียว
อ๋อแล้วแต่อันขยกก็วางเนี่ยมันยกคนเดียวได้ มันคึดมันจ้าอย่างบลำใจรถกันนี่ เผาควางให้ดีก้า
แคบบอมนี่ก็ได้เฮ้ยโหที่นี่มาเห็นดีกว่า
โอ้มันบ่มีการลุ่มปุ่มปุ๋ยแต่เนาะหานี่ โอ้ยเตียวเปียกแค่ตอนนี้ เอ้ยพอแมงบอมนี่ก็จะบุ้งมาหาป้ออย่างตอนนี้เนาะหมูปลานี่ก็ <laughs> ไอ้อะไรโอ้ย
ตายละตายละโอ้ยตายละตายละจะเนี่ยยังเจ้า
สมาร์ทครับ โอ้ ย หล่นมาซุบใส่หมอ
มาดีเข้ามา มาดีเข้ามานะ มาดีเข้ามานะเจ้ากิ่งไม้บุกงอนนะ ถ้ายังเข้ามาจะบุกแต่นะ
ไปโอ้ยเตียวนี่ก็รถมัน
ไปไกลๆ
คือที่นี่ครับหมูปลามันจะเอาเขี้ยวมาแต่งหำของผมครับ
ยังเข้ามาอย่าบุกแต่นะ
ผมต้องรักษาหำของผมไว้ใจกับคนที่ใจตอนนั้นนะครับ อันผมซุนคอไปแล้วนะครับ ป้ากันไหมครับ